Historia que hiciste, historia por hacer.
Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว วันนี้เราก็มาดูคำให้สัมภาษณ์ของนักเตะใหม่อย่างจู๊ด เบลลิงแฮมครับ ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ และได้ร่วมลงซ้อมกับเพื่อนๆในทีมไปบ้างแล้ว มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับทีมณตอนนี้บ้าง โดยที่จู๊ด เบลลิงแฮมนะครับได้พูดถึงเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆในทีมเรอัลมาดริดพูดภาษาอังกฤษได้ดีเลย และภาษาสเปนของผมนั้นจะมาในไม่ช้าเพราะผมกำลังฝึกอยู่ ผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เจอเพื่อนๆทุกคนมากันจนครบทีม จากนั้นพวกเราจะสวมชุดสีขาวลงเล่น ลูคัส บาสเกส และบราฮิม ดิอาส น่าจะเป็นครูสอนภาษาสเปนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม ทุกคนนั้นชอบสอนคำหยาบให้ผม ผมแทบรอไม่ไหวที่จะลองใช้มัน เพื่อนร่วมทีมใหม่ พวกเขาเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยม ผมสนุกกับการอยู่กับพวกเขา พวกเขาไม่ได้สนใจเลยว่าเขาเคยได้แชมป์หรือคว้าชัยชนะอะไรมาบ้าง พวกเขาติดดินจริงๆ ผมชอบมันทุกนาที ทุกช่วงเวลา มันช่างมีความสุข ผมสนุกจริงๆ ที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากสตาฟซึ่งปินตุสชื่นชอบที่จะทรมานพวกเรา มันคืองานของเขาผมว่างั้นนะ แต่แน่นอนผมชอบเขามากๆ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ผมชอบเขาตั้งแต่ที่เจอครั้งแรกเลยนะ ผมสนุกไปกับเขา ผมสนุกกับเพื่อนร่วมทีม และการเรียนรู้ที่นี่จริงๆ ในส่วนของโทนี่โครสเขาคือปรมาจารย์ อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยคือรายละเอียดการจ่ายบอลของเขา บอลจะไปตกทุกที่ที่เขาต้องการตลอดเวลา เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้ดูโครสอย่างใกล้ชิด มันดีมากจริงๆ ที่ผมได้แสดงให้เขาเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง และมารอดูกันว่าทักษะของเรานั้นจะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน นี่นะครับก็เป็นความรู้สึกของจู๊ด เบลลิงแฮมที่ให้สัมภาษณ์ หลังจากที่เพิ่งย้ายเข้าร่วมทัพราชันได้ไม่นานและเพิ่งฝึกซ้อมได้ประมาณ 1 อาทิตย์ ซึ่งตัวของเขานั้นดูแฮปปี้ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในการซ้อมห้องแต่งตัวรวมไปถึงรุ่นพี่ที่ได้ส่งประสบการณ์ดีๆให้กับเขา และพวกเราชาวมาดริดิสต้าก็คงหวังว่าเขาจะกลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญไปอีกนานให้กับทัพราชันสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ